พี่คะพี่คะ
คะ
พี่เรียนอยู่ที่นี่หรือเปล่าคะ
ใช่จ้ะมีอะไรพี่ช่วยไหม
เอ๊ะหนูอยากรู้ว่าการเรียนการสอนที่นี่เป็นยังไงอะคะ
อ๋อ มีอันนี้
พอค่ะ น่าเบื่อ หนูไม่อยากเรียนแล้ว
เดี๋ยวก่อน ฟังพี่ก่อน เดี๋ยวพี่พาไปดูของจริงไป
กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย การจัดการเรียนการสอนของกลุ่มสาระภาษาไทย เน้นใช้กิจกรรมการเรียนรู้ในรูปแบบเกม นักเรียนจึงได้เรียนรู้พร้อมกับได้รับความสนุกสนาน ก่อให้เกิดการเรียนรู้ที่ยั่งยืน กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ การเรียนการสอนของกลุ่มสาระคณิตศาสตร์ มีสื่อการสอนที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นสื่อหรือการใช้สื่อจากเทคโนโลยี ยิ่งกว่านั้นยังเน้นการเรียนการสอนนอกห้องเรียน เพื่อเชื่อมโยงวิชาคณิตศาสตร์กับชีวิตประจำวัน กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี นักเรียนจะได้เรียนรู้ผ่านการลงมือทำ ส่งเสริมให้นักเรียนได้วิเคราะห์และแก้ไขปัญหาด้วยตนเอง มีห้องปฏิบัติการและอุปกรณ์การทดลองทางวิทยาศาสตร์อย่างครบครัน มีรายวิชาเทคโนโลยีสร้างสรรค์ที่ผู้เรียนจะได้เขียนโปรแกรมและเรียนรู้กับหุ่นยนต์โดยตรง กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม มุ่งเน้นให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ผ่านประสบการณ์จริงมากกว่าการท่องจำ โดยใช้กระบวนการ Active Learning ที่เน้นการมีส่วนร่วมของผู้เรียน ศึกษาจากประเด็นทางสังคมที่น่าสนใจ ระหว่างเรียนจะมีจัดกิจกรรมอภิปราย แลกเปลี่ยนความคิดเห็น กลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพลศึกษา ผู้เรียนจะเรียนรู้เกี่ยวกับกีฬาหลากหลายชนิด เช่น วอลเลย์บอล เทเบิลเทนนิส ตะกร้อ เปตอง บาสเกตบอล ฟุตบอล ชักเกย่อ และคริกเก็ต เป็นต้น ผู้เรียนจะได้ฝึกทักษะกีฬาทุกชนิด และถ้าผู้เรียนถนัดและสนใจก็สามารถฝึกฝนเพื่อเป็นนักกีฬาตัวแทนของโรงเรียน กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ รายวิชาศิลปะ ผู้เรียนจะได้ฝึกทักษะการวาดภาพ การลงสี การเขียนแบบในบรรยากาศที่ผ่อนคลายเหมาะแก่การเรียนรู้ รายวิชานาฏศิลป์ มีครูผู้สอนที่มีความเชี่ยวชาญ ผู้เรียนจึงได้ฝึกฝนการรำและเรียนรู้วัฒนธรรมไทยอย่างน่าสนใจ รายวิชาดนตรี นอกจากจะได้เรียนกับเครื่องดนตรีที่หลากหลายแล้ว ผู้เรียนที่สนใจสามารถฝึกฝนนอกเวลาเรียน เพื่อเข้าร่วมกับวงดนตรีอินทนิลแบนด์ของทางโรงเรียน กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ ผู้เรียนจะได้ฝึกทักษะทางอาชีพที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็น การทำอาหาร ทำขนม เบเกอรี่ เครื่องดื่ม ยิ่งไปกว่านั้น ทางโรงเรียนได้เปิดร้านตัดผม และเชิญวิทยากรผู้เชี่ยวชาญมาสอนนักเรียนที่สนใจ เพื่อฝึกทักษะและสามารถนำไปประกอบอาชีพได้จริง กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ การเรียนการสอนภาษาอังกฤษ มีการสร้างบรรยากาศที่สนุกสนาน และกระตุ้นการเรียนรู้อย่างมีประสิทธิภาพ เช่น กิจกรรมบทบาทสมมุติ ช่วยให้ผู้เรียนได้ฝึกใช้ภาษาในสถานการณ์จำลองที่ใกล้เคียงชีวิตจริง ช่วยลดความกังวลในการใช้ภาษา เปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้ฝึกฝนอย่างเป็นธรรมชาติ
เอ๊ะก็น่าสนใจดีนะคะ ระหว่างเรียนไม่มีอะไรทำหรอคะ พอดีว่าหนูชอบทำกิจกรรมอะค่ะ
อ๋อ มีสิ โรงเรียนของเราอ่ะ มีกิจกรรมตั้งเยอะแยะ สนใจไหมล่ะ
ในหนึ่งปีการศึกษา โรงเรียนของเรามีกิจกรรมต่างๆ มากมาย ไม่ว่าจะเป็น กิจกรรมแห่เทียนพรรษา ผู้เรียนจะได้ลงมือปฏิบัติตั้งแต่ขั้นตอนการทำต้นเทียน การประดับตกแต่งต้นเทียน และการแห่เทียน มากไปกว่านั้นยังได้เรียนรู้วัฒนธรรมและประเพณีของชุมชนในท้องถิ่นอีกด้วย กิจกรรมวันสุนทรภู่และวันภาษาไทย นักเรียนร่วมสืบสานวัฒนธรรมและประเพณีอันดีงาม อีกทั้งยังมีการจัดกิจกรรมส่งเสริมการใช้ภาษาไทยที่ถูกต้อง เช่น การเขียนเรียงความ การคัดลายมือ และการอ่านทำนองเสนาะ เพื่อปลูกฝังให้เยาวชนตระหนักถึงคุณค่าและความสำคัญของภาษาไทย กิจกรรมสัปดาห์วันวิทยาศาสตร์ กิจกรรมวันวิทยาศาสตร์จัดขึ้นอย่างสนุกสนานและน่าตื่นเต้น โดยมีการจัดแสดงการทดลองวิทยาศาสตร์ที่น่าสนใจ นักเรียนได้มีโอกาสเรียนรู้ผ่านการลงมือปฏิบัติจริง กิจกรรมแข่งขันตอบปัญหา การประกวดชุดรีไซเคิล กิจกรรมการแสดงทางวิทยาศาสตร์สุดตื่นเต้น Sci Show จากนักเรียน ซึ่งได้สร้างความประทับใจและแรงบันดาลใจด้านวิทยาศาสตร์ให้กับทุกคน กิจกรรมกีฬาสีภายใน ผู้เรียนจะได้ฝึกทักษะการทำงานร่วมกับผู้อื่น การเคารพกฎกติกา ความรับผิดชอบ ความกล้าแสดงออก ความคิดสร้างสรรค์ ผ่านกิจกรรมภายในสีของตนเอง กิจกรรมวันคริสต์มาสและวันปีใหม่ มีการจัดกิจกรรมและการแข่งขัน ประกอบด้วยการแข่งขันร้องเพลงภาษาอังกฤษ การแข่งขัน cover dance การประกวดการแต่งกาย อีกทั้งยังมีการเฉลิมฉลอง แจกของขวัญ และของรางวัลมากมายให้กับนักเรียน
โห น่าสนใจจริงๆด้วยค่ะพี่
สนใจจริงๆแล้วใช่ไหม
หนูอยากสมัครเรียนแล้วค่ะ
และน้องๆคนอื่นๆล่ะคะ อยากมาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวโรงเรียนทุ่งขนานวิทยาของเราไหมคะ ถ้าสนใจสามารถสมัครได้ตั้งแต่วันที่ 20 ถึง 24 มีนา 2568 ตั้งแต่เวลา 8 โมงถึง 4 โมงเย็น มาค่ะ มาเรียนด้วยกัน รับรองว่าสนุกแน่นอน